และหลังจากที่เมื่อกี้เราไปถามเพื่อนๆชาวม.รังสิตนะฮะในละแวกนี้เนี่ยเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โห
ค่ะ ว่า
ถ้าจะเอาคณะที่แบบหนุ่มหล่อสาวสวยนะ
อืม
ก็ต้องมาที่นี่เลยคณะนิเทศศาสตร์
นั่นไงว่าแล้วเชียวแล้วตอนนี้แล้วเขาก็มานั่งอยู่กับพวกเราแล้วด้วย
ครับ
เป็นยังไงพี่กราฟไม่ต้อง
โอ้โห
เขินไม่ต้องหน้าแดงพูดมันเลย
นี่คนที่หน้าแดงคือพลอยหรือเปล่าได้นั่งข้างเดือนของคณะนิเทศศาสตร์
พลอยชินแล้วพลอยชินแล้วพลอยชินแล้ว
แล้วคือดาวกับเดือนเขาต้อง
ใช่ดัดฟัน
ตัดดัดฟันนะครับถึงจะได้
ครับ
ก็ไม่ใช่ค่ะเราแบบแบ๊วๆใสๆเด็กปีหนึ่งเฟชชี่อะไรอย่างงี้ใช่
ไม่เกี่ยวครับ ใช่ ตอนเด็กเด็กแนว
นี่เราแต่ละคนนี่มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างป้าตอนประกวดดาวเดือนเนี่ยเขาให้โชว์อะไรบ้างไหม
ให้โชว์ค่ะ
เราโชว์อะไรจ๊ะ
เราโชว์เป็นแบบ อีสานอีสานเซิ้งแล้วก็
อ๋อนี่รำอีสานได้เหรอเซิ้งอีสานได้
ใช่ เซิ้งอีสานเลยค่ะ
อืมแล้วเราอะ
ผมก็ทั่วไปครับก็ร้องเพลงอะไรอย่างงี้
ร้องเพลงร้องดีหรือเปล่า
ร้องแย่ครับ
อ้าวแล้วเขาเลือกเราได้ยังไง
ไม่รู้ครับ
สงสัยลีลาเด็ดมั้งคะอันนี้พลอยก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้นะคะ
นะก็คือเป็นการคัดเลือก
เออฮะ เออ
นะฮะถึงได้เป็นดาวกับเดือน
เขาดูบุคลิกดูแบบทุกอย่างรวมๆ
ใช่
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง
น้องมีเพื่อนๆถามกันมาเต็มเลย ว่าเราเนี่ยพลาดข่าวสารของ You Channel จะทำยังไงดีครับพลอย
นี่เลยค่ะไปกด subscribe You Channel ที่ YouTube
กดเลยครับ